เช้าแบบคนเยอรมันกันค่ะ คนที่นี่เนี่ยหลักๆ ชอบกินขนมปังมากๆนะคะ ก็กินขนมปังกับอะไรก็ตามที่ทาหน้าได้ทั้งคาวและหวานค่ะ นี่หน้าตาแบบนี้เลยก่อนอื่นนะคะ เราทาเนยลงบนขนมปังกันนะจ๊ะ มันก็จะทำให้แบบว่า feeling มันเป็นนุ่มๆไม่แห้งนะคะ อันนี้เป็น Teewurst นะคะ ก็จะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูนะคะ EYETA ชอบตัวนี้มากๆเลยนะ ก็จะเป็นเหมือนเนื้อบดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทาบนลงขนมปังแบบนี้แล้วก็กินได้เลยเวอร์มาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่EYETA ชอบก็คือแฮมค่ะ เอาแฮมมาแปะบนขนมปังแบบนี้เลยอร่อยมากๆ มันจะแบบเค็มๆ นุ่มๆ หอมๆ นะคะ กินคู่กับ pickle แบบนี้เนี่ยเข้ากันสุดๆ นะคะ pickle ก็จะเป็นแบบแตงดองนะคะ ชอบสุดๆ เลย มีความเปรี้ยวๆ กรอบๆ ตามสไตล์ของดองนะคะ หน้าตาก็จะประหลาดๆ แบบนี้ อีกอย่างหนึ่งคือที่นี่เนี่ยมีชีสมากมายหลายแบบมากๆนะคะ แบบนี้จะเป็นแผ่นเหมาะกับการกินกับขนมปังแบบนี้ค่ะ หอมหอมละมุนละมุนชอบมากเลย นอกจากของคาวแล้วยังมีพวกของหวานพวกช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ ก็เอามาป้ายหน้าขนม